วันนี้ผมจะมาสรุปอีเวนท์ที่จะมาในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมให้ฟังนะฮะ โดยจะมีทั้งหมด สอง อีเวนต์นะครับ โดยอีเวนต์แรกเนี่ยจะเป็นอีเวนต์การรุกราน Nightmare ซีนที่ ยี่สิบ นะครับ เป็นอีเวนต์ที่ให้สมาชิกแต่ละคนในกิลด์ช่วยกันสู้บอสเพื่อสะสมแต้มครับ หากเราสะสมแต้มตามที่อีเวนต์กำหนดเนี่ย เราจะได้ของต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตั๋วกาชา ชิปอัพหุ่น หุ่น Nightmare Frame นะครับ โดยหุ่น Nightmare Frame ในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นโกรเซสเตอร์หรือ Gloster นะครับ Swordsman ของชินนะครับ หรือก็คือหุ่นของชินก่อนที่จะมีหุ่นม้านะฮะ โดยหุ่นตัวนี้จะเป็นตัวฟรีนะ แต่ว่าต้องสะสมแต้มให้ครบตามที่กำหนดซะก่อน แน่นอนว่าในเมื่อมีอีเวนต์จะมีนักบินหน้าตู้ที่เพิ่มคะแนนให้สูงยิ่งขึ้น ก็คือถ้าเรามีนักบินคนนี้จะสะสมคะแนนได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ซึ่งนั่นก็คือตัวของเรโดในชุดนักบินนะครับ ซึ่งเรโดในชุดนักบินเป็นเรโดคนเดียวกับที่มาในสหพันธ์จีนนะครับ ก็คือตอนที่ศึกสหพันธ์จีนเลยเนาะ ซึ่งมาพร้อมกับหุ่นประจำตัวก็คือวินเซนต์เบรดนั่นเอง เรโดในชุดนักบินเนี่ยจะเป็นนักบินประเภทป้องกันนะครับ ก็คือลุกไทเนาะ วินเซนต์เบรดก็น่าจะเป็นสายประชิดตามที่คาดเดาไว้นะครับ วินเซนต์เบรดเนี่ยถือว่าถ้าเกิดอ้างอิงตามเนื้อเรื่องจะเป็นหุ่นที่มีพลังป้องกันเทียบเท่ากับมอเดตนะครับ ก็คือมีเบสลูมินาลเทียบเท่านะฮะ แต่ skill จะเป็นยังไงรอดูวันที่อีเวนต์มานะครับ แน่นอนอีเวนต์ที่สองเนี่ยจะเป็นอีเวนต์ rerun นะครับ ซึ่งนั่นก็คืออีเวนต์ Maid Cafe นั่นเอง เป็นอีเวนต์แรกที่ผมแปลเนื้อเรื่องเสร็จแล้วมั้งเออ ถ้าใครอยากรู้เนื้อเรื่องก็ไปดูที่ผมแปลไว้ใน channel ได้นะครับ โดยอีเวนต์นี้เนี่ยมันจะเป็นอีเวนต์ story นะครับ ก็พูดง่ายๆคือในเมื่อมีอีเวนต์ rerun ก็จะมีให้ด่านให้เราเล่นใหม่อีกรอบนึง เก็บเพชรใหม่อีกรอบนึง แล้วก็มีด่าน Expedition ให้เราแก้มือนะครับ โดยด่าน Expedition เนี่ยที่มาใหม่เนี่ยมันก็จะเป็นด่านเดิมนะครับ แต่เราสามารถมาแก้มือใหม่ได้เพราะเรามีนักบินครบเครื่องแล้วอะไรแบบนี้สำหรับผู้เล่นเก่านะ แต่ถ้าผู้เล่นใหม่เนี่ยก็ถือว่ายากในระดับหนึ่งอยู่โอเค และในอีเวนต์วันที่ยี่สิบห้าเนี่ยมันมีการปรับสมดุลหนึ่งตัวละคร นั่นก็คือตัวของอ่าเชอร์รี่เมย์นะครับ เชอร์รี่เมย์เนี่ยจะได้รับการปรับสมดุลนะ เท่าที่ผมไปดูในอัปเดตเนี่ยมันจะบอกว่าเชอร์รี่เมย์เนี่ยจะได้รับการปรับ skill ปรับ status นะครับในวันที่ยี่สิบห้า กรกฎาคมนะครับ ก็ต้องมารอดูกันไปว่าจะเก่งหรือจะบงนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเก่งขึ้นนะครับ สรุปคือมีสองอีเวนต์ด้วยกันนะครับ โดยจะมีอีเวนต์อ่าอีเวนต์ Maid Cafe นะครับ ที่เป็นอีเวนต์ story และอีเวนต์การรุกราน Nightmare ซีนที่ ยี่สิบ นั่นเอง